หนึ่งวิธีที่จะเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้าเกิดขึ้นนะคะ ก็คือเปลี่ยนพจนานุกรม หรือว่าเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนคำพูดของคุณ จากคำพูดที่ว่าไม่สามารถทำได้หรอก มันยาก มันเหนื่อย ให้เปลี่ยนเป็น ฉันอยากทำมัน ฉันทำมันแล้วฉันสนุก เพราะแค่อยากทำมันก็นึกถึงความสนุกสนานแล้ว นึกถึงความสุขแล้วนะคะ คุณจะไม่กลัวและคุณจะกล้าที่คุณนั้นจะอยากทำมันนะคะ แม้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่คุณอยากทำมันนะคะคำว่าคุณอยากเนี่ยมันจะทำให้คุณนั้นหาวิธีการที่จะทำและคุณจะมีความสุขและคุณก็จะสนุกกับมันในการที่จะหาวิธีการทำไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะยากแค่ไหน แต่ถ้าคุณอยากทำมันก็จะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าสนุกกับการทำนั้นได้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความคิดของคุณนั่นแหละนะคะ คุณต้องเปลี่ยนความคิดของคุณก่อนว่าไม่มีอะไรเลยที่จะยากเกินความสามารถของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณทำได้ค่ะ มันไม่ยากเกินไป เพราะฉะนั้น คุณจะเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้าเกิดขึ้นได้ ครูเอร่าเชื่อมั่นในตัวคุณนะคะ และคุณล่ะคะ เชื่อมั่นในตัวเองหรือเปล่า ครูเอร่าเป็นกำลังใจให้นะคะ